ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ที่ไหนยายถาม
ที่นี่ที่ไหนลูก
ที่ไหนลูก ที่ไหนวะ
ที่นี่ เพลาเพลินบุรีรัมย์ โอเค อุ้ยสวนดอกไม้
เย้มาดู
บ้านเฟิร์นบ้านเฟิร์นมาค่ะมาตามมา
ผมกำลังนั่งเพราะว่ามันเย็นดีครับ
เย็นดีใช่เขาจะกัดจัดบรรยากาศให้มันเย็นสดชื่นอู้มีไดโนเสาร์ด้วยคุณเขามีไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ด้วย ครูนี่ตัวเล็กๆอยู่นี่ครูให้คุณเขามาถ่ายว่ะ
ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ตัวใหญ่ นี่นู่นมาตามมาถ่ายไม้ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ โอ้คอยาว เป็นไดโนเสาร์กินพืชอู้สูงมาก ไดโนเสาร์กินพืช มาดูไม้กลายเป็นหินไม้กลายเป็นหิน
โชว์ไดโนเสาร์
อ๋อไม้กลายเป็นหิน ไม้กลายเป็นหินป่าดึกดำบรรพ์ไม้กลายเป็นหิน
ดูไดโนเสาร์
เพลิน เขาต้องจัดสภาพให้เป็นบรรยากาศ อากาศเย็นที่ชื้นเพลินเขาจึงจะชอบ
ไดโนเสาร์
หนวดฤาษีเขาฤาษีหรือหนวดฤาษี
ช้างแมมมอสค่ะ
เขาฤาษีแล้วก็ทำเป็นไดโนเสาร์
ช้างแมมมอสค่ะ
เอาช้างแมมมอส ผิดพลาดเข้ามาผิดพลาดหน่อยแก้ข่าวเป็นช้างแมมมอสนะคะช้างแมมมอสอ๋อนี่ไงช้างฤาษีหนวดตาแปะ หนวดตาแปะ
ฤาษี
เขาฤาษี
ไปต่อเลยไหมคะครู
ไปต่อไป
ติดไดโนเสาร์อยู่ค่ะตอนนี้
เย็น ติดไดโนเสาร์เพราะว่าลูกไม่ยอมมา
เนี่ยมาเล่นมาเล่นเราไปดูหมีขั้วโลกกันมา
ถ้าอยากอันนี้พื้นที่ก็ส่ง
มีนางเงือกด้วยครู
อุ้ยสับปะรดสี สับปะรดสี นางเงือกคอยใคร คอยหนุ่มไหนบ่คอยพระอภัย บ้านสับปะรดสีค่ะบ้านสับปะรดสี มาไปชมสับปะรดสี สับปะรดสีนี่เขาจะถ้าเป็นกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่ม แดดรำไร มันจะมีสับปะรดสีกลุ่มแดดร้อยกับแดดรำไรตัวนี้ทำสี
อันนี้สี
งาม เนี่ยกินรี
เห็นไหมพี่นะคะพี่เปียวก็แบบแล้วก็ยกยก
แดดร้อยโดนแดดจะเป็นสีนี้
อันนี้ไม่ดูแล้ว
แล้วก็สับปะรดสีชนิดเดียวกันอยู่ทางนี้ไม่โดนแดดก็จะเป็นสีเขียว ไม่โดนแดด
นี่เราดอกจริง
ดอกจริงค่ะดอกจริงทั้งหมดเลย ดอกจริงจ้า เนี่ยโฟกัสดอกจริง
ไหนอินทผลัม
กลุ่มตะบองเพชรกลุ่มตะบองเพชรตะบองเพชร
เรามาเข้ามาที่ฟาร์มแล้ว
เพื่อนอยากได้ไปปลูกอ่ะ
ตะบองเพชรชื่ออะไรคะเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่ามันมีหนาม
โอ้โอ้มันมีหนามด้วยใช่ไหมคะอ๋อมีหนามด้วย เพชรมีหนามอันตรายไหมลูก
อันตราย
อันตราย
ภาษา พี่วิตกใจ
อุ้ยตกใจหมดเลยถ่ายรูปคู่กับมัมมี่ไหมแม่ถ่ายให้อ่ะเร็ว
เฮ้ยหนูกลัว
ปวดทำไมหันหน้ามาเร็วเร็ว ไปแม่ถ่ายให้เร็ว
หางลิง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 ไม่ค่อยสม
อุ้ยเป็นไม้เลื้อยเลยไม่
ไม่หางลิงตะบองเพชร
เจ็บ นึกว่าไม่มีน้ำ ที่บ้านเขาไม่ได้แบบคืออย่างเงี้ย
โบค่ะ